คุณลุงเลยเนี่ยมาเลย
สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสอนหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้มากับทีมงานน้ำเลิกเด้มานี่แต่น้ำก็เป็นสีตื้นๆ
มี
มันง่อยอยู่ข้างพังแต่ข้างนั้นมันเลิกเออ
เออ แต่ข้างๆนี่เลิกเลยละ
กสิก้านั่งไปปุ่น
หวย
เออ
อีกแล้วก้านั่งไปนี่
หวยนี่เพิ่นเลิกอยู่ข้างหนึงอย่างแห้ง
เราสไลด์ทางปุ่นว่าพี่บ่เนี่ย
เออ อันนี้ห้วยนี่เฮา
ไล่จากน้ำน้ำเลือกมาหาตื้น
ดึงไปนี่เลยติดตบ
อ่าอันนี้คือครั้งแรกนะครับที่ซองนี้ไทย
ดึงพา
ไทยห้วยนี่ครับ
เจ้าเอา
อ่าตอนนี้เพิ่นกำลังกาง
เออพานี่
แหอยู่เดี๋ยวมามาเบิ่ง มาหันเลิกด้วยครับด้วยเห็นว่ามันขี่กันหล่อนเนี่ยนั่น โดยที่ผู้จะฟังก็เพียงแอวของเตีย ลงไปน้อยเดียวหนึ่งก็ท่วมหัว ไม่รุดเออยังมันก็ไม่รุดด้วยกัน เอาล่ะพี่น้องครับเฮานี่เฮาเริ่มไล่แล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ ไล่จากตอนนี้ไปหาแหเฮาก็คือหญ้าเขียวๆครับมันเป็นพืชเขียวๆนะครับพี่น้องอยู่หันเลย อ่า ขนาดเพิ่นน้ำเลิกนะครับเด้อ ผมผัดบ่มีไม้ไล่มานี่โอ้เพิ่นหลงไม้ไล่มาเห็นว่าพันตบมีไม้ไล่พันตบโซ่ใหม่เนี่ย ไปหามาแต่ไหนนี่
เดี๋ยวมาจะปุ่นไม่ล้างร่างเขา
พอมีไม้ไล่ครับพี่น้องครับ ตัวหวยเด้อก็มีไม้ ผมต้องเอายางเอาตีนเตะเอาสิครับนี่ ให้มันตื่นไป มันครับไปอยู่น้ำเลือกเด้อให้มันขี่กันล่อน อันนั้นหุ่งหวยครับ แต่บ่ครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิได้ป้ายหยังแน่ บ่เลิกแต่ไม่ไม่ทางลงบ่ถึงพื้น
ส่วนไปทางฝุ่นขี่ก็ลั่นไหนนั่น
อ่าขี่กันล่อนกันตะบุญ ทางเลิก บัดทางพันตอบบัดตื่นบ่ตัวหมดเข้า
เราถึงพวกไหน
เอาพี่น้องครับนี่คือนาแหนะครับเด้อถึงแล้ว นี่ครับนี่ รอเพิ่นเข้ามาก่อนเท่านั้นแหละ
ลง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 
อ่ะกดเลย กดลงแล้วครับเหลือทางนั้น ปึ๊บ
บ่ไม่บลุก
เหยียบเข้าเรียบร้อยแล้วเหยียบไปแล้ว ตอนนี้นะแหได้ปีลงแล้ว เราหลุนมึงแต่สิมีปลาป่ะ
ที่มีให้ผมเนาะ
ยัง ยังเอื้อน
ว่าแต่ลูกตั้มเท่านั้นนะที
แต่ปลาใหญ่ตั้ม
รถขึ้นมีให้ผมเลย
ไหนเราลุ้นมั้งครับพี่น้องครับ อีกสักครู่เขาก็ได้เห็นแล้ว
ไปยังเห็นจะจอดเจ็บพระโต
ที่เห็นจะจ่าย
ปลามันดัก
ตอนนี้ผมเห็นปลาดินแล้วครับ
เดี๋ยวก็หู้
ตอนนี้แฮเป็นถุงนะครับเด้อ
กูว่าตัวว่ามีปลาท่องตัวหนึ่ง
วันนี้ก็คือจะไข่ตัวหนึ่ง
มาสอง <laughs> มานี่ป้าบ่ใหญ่ครับพี่น้องครับป้าบ่ใหญ่เออมันมันหนามันตื่น
มีตัวหนึ่ง กอดที่ล่ะ
หนามันตื่นครับ แต่เบิ่งครับเพิ่นสีห่อเป็นธงขึ้นมาแล้ว แล้วเพิ่นเบิ่งเบิ่งตอนจังหวะเพิ่นอุ้มนะครับเด้อ
ป้าแข็งแรงเลย นำมือกูเนี่ย
<laughs> เงินปากกันยัง
ลูกป้าแข็งแรงแล้วนำมือกู
นะครับเดี๋ยวละครับเพิ่นอุ้มนะครับ ห่อเบิดบ่
เจ้าเจ้าขุนป้องไหน
เรียบร้อย
เอาขึ้นมีที่
อะไรนี่
ไปกองต้องว่างอยู่แล้ว
ตอนนี้เป็นธงนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เราไปลุ้นป้ากันครับมื้อนี้เฮาบ่ได้งมครับใส่วิธีการตุ่ม นะการตุ่มคือห่อเป็นธงขึ้นแล้วไปเปิดเอาป้าครับ อ่าเรือมาถึงแล้ว
เป็นจะไร
<laughs> อันนี้ล้าสิลุ้นว่าได้ซ้ำใดครับเรือเข้ามาถึงครับลากมาจากพูน เขาฟังแล้ว
ใจอยู่เลย
ถอดสมอแล้วมา โอ้ตีถอดต่อ
นึกว่าจะจับผู้คนยังดี
<laughs>
ดึงแต่หลุมขึ้นก็ได้
อะไร
พ่อเนาะ
มาลุ้นกัน
ปลาขะแยงนั่นปลาขะแยง
ใครรู้มันวะ
มีปลากระแยงน้ำอยู่
เบอร์ไป นั่นต่อของเขาแล้ว
นี่ดิเห็นดิเห็นแต่หางมันหน่อยๆนี่ปลากระแยงไง
พอพ่อดึงแต่ดึงหลุมขึ้น
นี่ปลากระแยง
นี่ปลาตองไง
เออ
โอ้ยไปต่ออย่างนี้
มึงจะได้เห็นบอดนี่
<laughs>
โอ้ยปากแยงเนาะ
ปลาตองครับ
ปากแยงโคหน่อย
นี่บอกหอยสิได้จีจวด
เออ
<laughs>
ใต้จุดอาปากนอกปลาตองก็เด่นจากถือแต่ย่ำใด
เออ
นี่ถ้าได้สองตัว
ดึงนี้ออกขึ้นออกเลยกัน
ให้เราลูกมัน
ดึงข้างใต้ออก
เอาเอาเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
น่าน่าน่า
ไม่ไม่เกี่ยวเอาได้ทั้งนี้ ก็คู่สั่ง
ขาดได้ไง
แค่คือมัน
มา
วัดบ้านบัน
มาเบิ่งครับ
นี่
ลูกว่าตั้นขึ้นฟังอยู่
นี่
ให้ล่ะโอ้นั่นปะต้อง
นี่ตัวหนึ่งโอ้ย
เอาเคลียร์ครับเพื่อว่ามันผุด
นี่นี่ตอนนี้นอก
เอาหลาย
เอาให้แล้วเด้อ
นอกนอกเฮีย
ตัวนี่
ป้าเด้อเอาให้แล้วเด้อ
เอาใส่
หลอดหลอดเป็นหลอดเลย
เออ
หลอดเป็นหลอดเลยแหกะทีอยู่แต่ว่าป้าป้ายังหน่อยก็แหอีก
นี่
นี่ก็ปลาที่เขาได้ครับ
เอา
เออนี่
ได้หลายโต้
น้ำตื้นมั้งเนี่ย
เอา
พูด
ทีคนนี้ก็มีอีกของบริตกคนใหญ่ที่กัน
แต่เบิ่งเขาจะได้หลายปานใดเท่านั้นแหละแต่ป้าหน่อยแน่ๆครับมื้อนี้
เดี๋ยวลงเฮียถึงมันก่อนพอเศร้า มันจะป่าจะฟู
มีแต่ป่า
นะ
หัวตัวเสียไปอยู่
มีแต่ป่าตัวนี้ใครว่าบ่มี
เหลือหลายเด้อครับพี่น้องๆพุ่นทงอยู่ตรงพุ่นอยู่
เดี๋ยวจะไปละ
ใกล้เติบอยู่ อาจจะดุนยาวอยู่
พูดเสียงบ่อน
พูนยังบอด
เอียงปลาต้อง
เอาดึงดึงดึงแกออกก่อน
ไปปี
อืมอยากปลาตองมาหกปลาตองมาบ่
ปลาตองครับ
มีแต่ป้าตัวนี้
พี่โอ้ครับหลายอยู่นี่
เต็มเลย
เอาเอานี่ดึงดึงออก
นี่ครับปลาตองครับนั่น
ดึงออกเลยนี่ ดึงแหนออกไป
ว่าแต่มานานมันตื่นสิบ่พอปลาตอง
อืมขาดหน่อยหน่อยหน่อย ตั้งแต่น่าจะขาดให้น้องเขา
นี่ครับพี่น้องครับ
อืม
มาตอบสู้บ้าง นี่
มีแต่ป้าตัวนี้
<laughs>
ปลาตอง โอ้
โอ้
เออ
มีอยู่
นี่
ปลาตอง
โอ้ยปลาไทยตัวนี้
เราได้จับอยู่
ปลาไทยบ่ปลาไทยน้อย
ไทยเนี่ยมันประเทศดอก
ปูนนั่น
เหมือนประเทศดอกเนาะ
อืมใหญ่แฮะ อ่ะ
งามอยู่สำนี้
ใส่ไป
แต่เบิ่งถุงข้างล่างสิมีอยู่มั้ง ถุงข้างล่างครับ
จากแค่ป้ามันเบิดทองแม่เบิดกินได้ป้าเบิดเนาะ
เบิดตัวนี้บ่เนี่ยมือป้าเบิดบ่
แม่เบิดกับป้าเบิดผู้ว่าเลย
<laughs> นั่นตัวหนึ่งใหญ่โอ้
ป้า
แม่เบิดกับป้าเบิด
ปุ่นตัวนึงปุ่นสองปุ่นตัวน่ะ
นี่เบิ่งผลงานวัดแหละครับ นี่ ประมาณโลหนึ่ง
เนี่ยลูกแหมันเป็นตัวที่มันลูกแหมันพึ่งลูกแหมันมาอยู่ข้าง
ประมาณนี้ครับ
โอ้มันจะได้
ฮะ
เรียบร้อยครับวันแรกเดี๋ยวรอเบิ่งวันต่อไปนะครับเด้อ
แม่แม่ที่สุดที่เป็นที่เป็นที่ที่เห็นแล้ว
ฮะ เดี๋ยวพอตั้งนาน กลางหนึ่งต้นไม้
เขาเป็น
เรียบร้อย
โอ้ย
นี่
สักมันตัวน้อยสำนัน
บัว
จะไปอย่างมัน
สวงปลาปลูย
<laughs> บ้านนี้ป้าโดดหลายอยู่ แต่ได้เหียสิมีบ่
ป้าโดดนี่
รอหลุดบึงแหละ
เดี๋ยวจะผมวิ่งเอาเรื่อง
แต่พวกปลาสูตรปลากระสูบครับโดดดีครับ
มันนั่นทีก็คอยสิได้ปลดลงมัน แก้แหมันลงบ่ได้
อันนี้ครับ
มันโอ้โหจับโอ้เกือบจับได้
เกือบจับได้
ขึ้นมาหามือ หมุดจอนแล้วเด้อ
แหโต
อ่ะรอลุ่นเบื้องว่านที่สองครับ เรียบร้อยแล้วล่ะปิดสนิทละ
เรือป่าเลย
หมดหรือเปล่าวะ เลยจอดมา
ป่าแล้วเป็นยัง
มันส้นมือมันจับเอาเลยเด้อมัน
ยังสีเอาป่าอยู่
นี่ป้าหน่อยได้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 
ไป เอาแหตู้
เอาอย่างเงี้ยเอือบอ่าน เออป้าละเอียดดิคิดแล้วดิโคตรป้า โอ้ย
จะแม่นแหกหมานพุ่นเนาะ
เดี๋ยวป้าใหญ่
ต่อยังไง
เดี๋ยวเราเบิ่งครับ ปนะป้าหลายครับพี่น้องครับปนะป้าหลาย
ป้าหลายแล้ว
นี่ป้ายังสี่นี่ยังถึงนี่
รุ่นนี้หลาย
เห็นบ่นี่
มันก็มีอยู่ไปหน่อยเลย
ยังสี่ครับนี่
หลาย
กอดแล้วครับกอดหุ่มบ่
ไป
เรียบร้อยครับพี่น้องมาเบิ่งด้านบนครับ บ้านนี้เฮาเสียนป้าหลายอยู่ครับแต่ต้นหน่อย
เอาคุณมองที่หก ยาวไปหดหกเลยก็ไรอย่าง
ขาเทียบข่อยเลย
ละประมาณนั้นสิตื่นเพื่อต่อขึ้นมองตื่นๆครับพี่น้องครับพอได้ยื่นแล้วเปิดตา หน้าป้าโยงบนนี่ครับพี่น้องแน่บ่นี่ นี่มันก็จับไปเด้อเห็นบ่นี่
โบราณเด้อติดติดหอนี่แหละ
พวกกูด่างยังถือเนาะ
มันเวียน
แต่บ่แม่นม่องนี่
ตากินข้าวมือนี่เนาะ ดีดีเลย
มันสิลากไปเลย
หาแต่บ่องสีถึงค่อยไว้
หลังเขาไปนี่เราอะ
งามสีสำนึง ข้าวออก
เปิดบ่
จับจับจับแผลคนละขางเอาเนาะโอ้ยโอ้ยมันเต้นมันต้องมันด้วย
เดี๋ยวเราเบิ่งด้านบนครับ มันมีต่อ
ไอ้ล่ะป่ะ
<laughs> มีแต่ป้าหน่อยเสี่ยวอยู่เด้อ
แหบ่ขาดป้าหลายพวก
ป้าจะไอ้ขาวอยู่ป้าแต่มือ
ป้าอะไร ป้าสนั่นอยู่
บ่หันไปแต่ไหนบ่หัน
นู่นนู่นนู่นไปเขาโน่นนี่ละ
มันโดดเด้
แหขาดบ่ยันดอกยันตะเป้าออกนี่ละ
ยัดไปขาด
นี่เอาขึ้นทุกโคกนี่ เรียกเข้าบาดนี่ ดักป้าจะเสียงเนี่ย
เอ้ย
ปลาเนี่ย
เบิ่งป้าครับเดี๋ยวมาเบิ่งวันที่สองกับเฮา
เอาปล่อยลงมาคือ
เดี๋ยวสิว่างกระสร้างไว้นี่ บ่บ่คอบ่นะ โอ้ลมมัน
บัดคนมาห่วยแล้วล่มเนาะ
หยาออกเพราะหยาก็นั่นหรอก
เอาหยาไป
ยังสิเห็น เอาสร้างข้างในเลยวะ อืม
อืม
ตอนนี้
นี่ปลาไทยนี่นี่ปลาไทย
ผมสิ พาเบิ่งตัวใหญ่ครับ
เออมันจะรุ่นนี่
เออ
โอ้ยเขาเบิ่งเขาเบิ่ง
ปลาไทยงามๆ
นี่ แล้วขีดเงาก็ได้
เดี๋ยวหัดปลาเสี่ยมแม่หนึ่งปลาไทย
มันจะสิพ่อไปหลายทีเลย
หนึ่งมันจะสิพ่อเจอของไปเรื่อย
คือดับ
ของ
นี่ครับ ในตัวเดียวหนึ่ง
ปลาไทยสองแม่
ครับประมาณนี้ครับพี่น้องนะบางนี่เดี๋ยวสิเก็บไปหน่อยเบิ่งทีเดียวครับ
คิดง่ายๆเลย
ใช่คักแท้ ว้า อะไรตัวนี้อ้วนเลย
มันจะได้ไข่
ปลาสูตรตัวนี้บ่ที่โดดๆเรียกว่าโดดเขาได้ไง
โอ้ย
มันตัวนั่นนั่นต้องกดท้ายมือเดียวอยู่
สมัยตะกี้อะไรทุกคำเลยซ้ำนี่บ่ได้หลายจุดเด่น
มันหลาย
พี่น้องเป็นไงครับพี่น้องวันนี้วันที่สองของเฮาครับ อือ เออตัวเกี่ยงๆขาวๆ เออ
เก็บเลย
เก็บเลย
เก็บใส่กระสังเลย
นี่ไหนคนเก็บเบิ่งครับ
เก็บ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 
เบิ่งเดี๋ยวปนน้ำมาก่อน
ขันเอาเฮหางใส่กับที่ไรอยู่ เก็บแสนต่อตู้
นี่
นี่
ปลาไทยงาม
ไทยแม่นี่
ตัวใหญ่
เอาจับต้นจับ
เอาเลยจับเลย
นี่ปลาไทย
อ่า
ได้ได้แต่ว่านละสำนีกัน
อะไรกันเนี่ย
อะไรกูนี่นะแม่
สองเทียก็ยังอีกห้าเทียตัว
ชาวได้นอนเป็นเดียวคนเดียว
ในปลา
เสียบ
ปลาเสียม
เสียบเรื่องกันเลย
หางแตก
อะไรถึงได้
เรื่องอยู่ถึงนี่ปลาไทยหลาย ฟังมือทางนี้กันก็ใส่ยุง
ไอ้หมองต้องไปเท่าไปเลยมัน
มีต่อใหญ่อยู่ในผักเสียงน้ำต่อใส่ทุกปี
ลอยขาหมวย
ตั้งเหมือนรอต่อเจ้า
หมักปลาสูตรครับพี่น้องมันโต งามงาม
มากกับเจ้าวัดกัดด้างเจ้าบ่อยู่ต่อเจ้าเครียดเว้ย
นี่ครับนี่ ปลาสูตรจุดนี่จุดงามดี
อยู่นี่มุมๆเหมือนโค้ง
เลิกจด
กับมีวันนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งวันต่อไปครับเด้อ
มีหัวปลาสลิดมั้งบ่นี่ ปลาสลิด
นี่เดี๋ยวพออยู่
ไปเปิดสุป้าแล้ว
ไปก็พอ
นี่เดี๋ยวพออยู่ปลาสลิด
เรื่องบ่เพิ่นคิด
วันนี้ได้หลายอยู่ครับ นี่ก็สร้างใหญ่เด้อนี่
คดคดโคกบัวคดใบโซเบไลน์ ไม่ล่ม
แต่มันไอ้เราอยู่หันเพื่อนเลย
ครับ
อืมลงไปคดบ่เย็นก็เฮาได้ดี
ครับเพิ่นมุดเอาป้าครับเพิ่นเอาเพิ่นเหยียบได้ป้าแต่ผมก็
หาที่แม่งเอ้ยเป็นปรากฏ เกียบจนกูบอกกูปลาตะคุ่มเนาะ
ยันปัก
ไปกำถึงเงียง
มันกำนึง
เจ้าอยู่ลำไผ่
ใส่ข่อยว่าเป็นหยังดอกคุ้มได้
เกือบไปเท่าเอาเงียงปรากฏกับพี่น้อง
ระยะบ่ใกล้จะข่อยปานใดก็พอคุ้มได้อยู่
ได้หาสิเมตร
อันนี้แหมันแหมันบางบางหน่อยๆทีๆนะครับพี่น้องเอ้า
ฝากคิดเดี๋ยวก็ยังเพิ่งก็คือบ่ได้ออกบ่ได้
เดี๋ยวหาเงียงก่อนดี
หักบ่ได้เงี้ยงก็ถอยก้อย
บ่
อันอัน
ผมเอาสร้าง
แล้วรอให้ให้เป็นให้ต้องไป
ให้
กันระยะบ่ถึงห้าสิบเมตรนี่ให้เป็นให้
ให้เป็นให้
อียังคือแต่ปรากฏตัวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดัด
นี่
ไอ้
รอลุ้นมันครับพี่น้องพนได้ปรากฏครับ
โอ้ย
เบิ่งเพิ่นเอาขึ้นมาให้เบิ่ง
ปรากฏต้องงามสิยังว่าปรากฏนี่เว้ย
กับพอปรากฏ
ยังไม่ได้บุญในเจ้าหมอนี่
ยังเขาอยากหมูป่าอยู่นี่
เก่าเกณฑ์หน่อยครับ เดี๋ยวถ้ารอลุ้นเบิ่งปรากฏตัวนี้ดีกว่าครับพี่น้องครับ น่าจะได้แล้วนี่ขึ้นมาแล้ว
โอ้ปรากฏตัวนี้กูหลงลูกลืมสกูยังแต่กูจะคุบมึงแห้งเนาะผักเอ้ยล่ะ
ติด เดี๋ยว
ปรากฏไง
เออครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาไปสร้างไหม
ยังแต่สิคุบกูแห้ง ยังแต่สิคุบแห้งเนาะผักเอ้ย่
นี ครับพี่น้องครับ
ยังแต่สิคุบแห้งเด้อเด้อ
เอ้ย
เดี๋ยวจุลุนใส่เฮาตัวเฮาเหยียบปุ๊บ
ป้อนเข้าไปเลยเด้อป้อนเข้าไปป้อนเข้าไป
เอ้ยทางมันบดบด
อ้าวเด็ดเด็ดเลย
เอ้ยห้องแอดแอดแอดเอ้ย
เรียบร้อย ก็สร้างแล้วครับ
ห้องแอดแอดเลย
ยังแต่สิยังแต่กูคุบพลอยเนาะ
มาได้ป้ามาได้ป้านำใส่ ก็พอเวลาจับได้ป้าในเฮครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง จับได้คนละฟังกันเลย
ตำปักเลยเว้ย ป้ายังมาเสียมหัวปรากฏ
เสียงหัวปรากฏ
แล้ว มึงลูกมึงก็ได้ตัวเนาะ
มันป้าข้าวหน่อยบ่
บ่ว่านะแต่มันตัวใหญ่ๆนะ
เนี่ย
อ่ะเพิ่นหมดแล้วครับ
ป้าข้าวหน่อยบ่
แต่มันตัวใหญ่บ่ว่านะ
มาจากกระซัง
รอลุ้นเบิ่งครับพี่น้องครับเพิ่นสิเอาปลาหยังขึ้นมาให้เบิ่ง
ยังสามารถจำได้
ขึ้นมาแล้ว โอ้ปลาขาวน้อย
ปลาขาวโอ้ยว่าว่าแต่ปลาเสียม
ว่าแล้วถือปลาขาวดิซ้ำ
ว่าแต่ปลาเสียม
เดี๋ยวจับหางนี้ดิ
นี่มันปลาข้าวหน่อยกัน
อ่า
ตัวเสียนะ
เออปลาขาว
ไอ้แม่ดีไป
ปลาขาวเนาะ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
นึกว่าแต่ปลาเสียม
อืม
ไปปากสุด
เนี่ย
เป็นปลาขาวครับ
ปลาขาวทั้งเทียก็จะมันได้โตหน่อยเนาะกับมันได้โตใหญ่
ลูกมันลูกมันยังแม่มัน
ยังแม่มันในแหป่ะ
ลูกมันบ่ แม่นอยู่ทางในตี
นี่แหละอดีว่าซนๆว่านี่ป้าหน่อยสิหลายอยู่ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อป้าหน่อย
ขนาดท่านมือตายซ้ำ
เอาหลาย
สดหลายอยู่
แต่ต้นนี้ล่ะตั้มข่อยอยู่อันปากสะบ้านมื้อนั้น
เอ้าญาติมัน หลอดของท่อมือตลอด
ข่อยรูปมันอยู่ <laughs> อิหยัง
โอ้ยขันมันหลอดจะกินมันเด้อ
เตะแหบักแห้งหนึง
บ่ดาบุตร
ครับเดี๋ยวรอรอหลุดบางอย่างครับแต่มีตัวใหญ่อ่อนสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ
เดี๋ยวถึงไปตายรถมันได้บ่ดิ
ฮะ
ปลาไทยบ่ ตั้มตุบ
เออปลาไทยกันปุกปักปลาไทย
มุดแต่มันขี่กันอยู่แฮะ
มาถึงดิน
ครับพี่น้องอันนี้ว่านสุดท้ายนะครับขึ้นมาด้านบนแล้ว เพิ่นเอาหญ้าเอาหยังออกเรียบร้อยแล้วล่ะ
ดึงเอาสาวที่
<laughs> เบิกเอาซะเดี๋ยวจะพาเบิกไกลครับเดี๋ยวให้เมียนที่เป็นทาง เออ โหเบิ่งปลาสูตัวนั้น
ได้ปลาตัวบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าได้หลายอยู่
จะแห่งได้หลายคักครับเลยที
ผุนพอปลาสูตัวใหญ่นะมาเบิ่งดูผุนตัวใหญ่ผุนตัวผุนตัวตัวผุนใหญ่สุด
ก็ ตัวนี้ล่ะตั้มคนปุกปักปุกปักอยู่
เออ ฟังดู เอางามๆเอาตัวลิงเลียงกันเบิ่งปลาสูได้จักตัว
อู้ไทยเว้ยไทยอีไทยโอ้ยจะไทยกับงามเนาะ
นี่ไปไทยก็มี
ไทยมาเว้ย
เอ็ดเอ็ดเอ็ดอยู่นี่ ฟังเสียง
ไอ้เจ้านั่น
เงียงครับ
ไอ้เจ้านั่นงานใหญ่เลยคันงานใหญ่งาน
นี่ครับนี่ อันนี้ป้าบ้านสุดท้ายเฮา ได้ประมาณนี้ นี่ครับปลาขาวได้บ้านนี่
อืม
นั่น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 
อืมอย่า ขึ้นมาฮอดทั้งโคกเลยยังสิ
มันกับมันอยากไปกันไป
แต่มันก็หลายเนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะมันตัวหน่อยเนาะ
ปลาขาวเอาเขาแหไว้เอาเขากระสั่งไว้แล้ว
ปลากระสูบครับ
ไปเบิ่งเบิ่งดีๆนะเว้ยฝุ่นว่าจับปลาไทยใหญ่ขึ้นไงนั่น
อ่าปลากระสูบ
มาสูตร
อืมปลาไทยใหญ่เห็น
ปลาไทย
ปลาไทยครับ
ปลาไทยใหญ่นั่นเออ
ปลาไทยไง
ปลากระสูบอีก
ปลาสูตร
เนี่ยปลาเข็งบ่นั่นน่ะ
ขยายกล่องตัวมันตัวนี้
โอเค
เออ อันนี้ปลาหน่อย ปลาหน่อยได้หลาย
อืม
ประจอม
ปลาไทย
แต่มันใหญ่ขึ้นตะกี้เนาะ ได้เสียวนี้เหมือนซ้ำๆถึงนี้นะ
หลายๆอยู่ครับพี่น้องเฮ็ดหลายๆเทื่อเอา
ถึงนี้นะ บ่ถึงบ่น้อยเด้นี่แต่มันเฮ็ดที่ที่ที่กูนี่แน่นี่
นี่ผมเอาเหยาให้เบิ่งนี่
เดี๋ยวที่กูนี่มันก็ตายเลยทันทีอ่ะ
นี่ครับนี่เบิ่งยังเหลือหลายอยู่ ตองเอา
โอ้ยมันมีหมองอะไรอีกบ่เว้ย หนาทดเนาะอีกที่หนึ่งหนึ่ง
เหลือแต่ป้าหน่อยนะครับมึงอันนี้ นี่ก็สั่งใหญ่นะครับ
ก็จะปลาผืน
ได้หลายจ้ะว่ะ นี่ เหลือหลายอยู่
โอ้ยหลายอีหลี
หลายหลาย
สุเทียซ้ำกันแม่นถือ สุเทียซ้ำวันนี่หัว คักแล้ว
ถึงสองเที่ย ไล่ป้ามื้อนี้
ไรป้ามื้อนี้มีถือสองเทีย
ถึงสองวันครับพี่น้อง
นอกนั้นก็ มีแต่ พอแต่ยอมยอม
โอ้ยไหนป้า
เอาพอซุปอุ่นโอ้
ป้าพอสิบกิโลเนาะ
สู้เบิ่ง นี่ก็สั่งใหญ่เด้นี่มันก็สั่งหน่อยเด้นี่ เบิ่งนี่ เออ เครื่องกระสั่งมันตัวนี้ อี
ได้รวมสิบโล
สุดยอดสุดยอดสิบกว่า
กันได้จมหนัก
เรียบร้อยแล้วครับก็มีประมาณนี้นี่คือวันสุดท้ายเด้อเดี๋ยวไปกับเขากินครับ ครับพี่น้องมาปั้นครับมาปั้นปลาครับพี่น้องครับ ปั้นปลาปั้นกลางแดดเลยครับพี่น้องนี่
กันได้
ปั้นปลาปั้นกลางแดด
บ่มีกระสอบปูเลยเนาะ
วางเครื่องเฟืองเลยลูกทุ่งครับ นี่แหละจังว่าลูกทุ่ง
รุ่นตอกผ้าตอกผ้ากระสอบมา
อีสานอีสานเทะ สลัดเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวผมใส่เบิ้งป้านี่ครับ นี่
ข้าว
ปลาขาวครับอันนี้อันนี้ปลาขาวครับ ผมอยากให้เบิ้งเขียวมันนะครับเด้อเลยบ่ท่านเคยเห็น ผมเห็นแล้วทีนึงเห็นในเห็นซาบ่เนาะครับนี่เขียวปลาขาวครับ
เป็นปลาขาว
เห็นบ่นี่ อันที่เลี้ยงกันนี่คือเขียวนะครับเด้อ เกือบพันสี่คนนี้นี่ เขียวมันเสียงเขาในครับกันกัดแล้วมันก็ออกนอกบ่ได้มีแต่เขาเลิกไปเรื่อย
ห่อนมือเดียวสองมือ
เห็นบ่ข้างใต้ก็มีนะครับเด้อข้างใต้ก็แบบเดียวกันเลย
ปั้นรอหาเอ้ย
เห็นบ่นี่
หมองผมนี่ก็จะปั้นอยู่
อย่าปั้นตากแดดนะ ลูกทุ่งเลย
ปั้นได้แล้วได้ของไปของมันจะคอยไปล้างทีละเงี้ยออกเอา
กระสอบบ่มีครับพี่น้องกระสอบเอามาแล้วก็ ใส่ ใส่แหเบิดแล้วใส่แหใส่ด่างเบิดแล้ว มาเบิ่งคนปั้นครับ
อย่าว่ากันเด้อ
เนี่ยแดดบดอะไรนี่ มันไม่แดดแล้วบัดนี้
มันก็ยานเท่ากันละว่าเดี๋ยว
มันพิสูจน์ก่อนแต่แรก
เข้ามาหา
กล้องหนึ่งกล้องหนึ่งไรครับพี่น้องครับนี่
มันมีใครอยากมันมีใครว่าอยากได้ดอกอยากได้มันทุกคน
อันนี้ ปลาไทยไงอ้วนเลยไข่แท้
มันบ่ได้มันก็จะเป็น
อันนี้ปลาสูตรไง
กลางมัน
ตั้งแต่ปลาไหลเห็นมันก็จะว่าฮ้อนก็ฮ้อนเอาก็เอา บ่พอเห็นพ่อโต หมูขึ้นมาเราไปตายังปลาไหลผันใดต้นหนึ่งสี่กิโล
โอ้หมด หมดครบหมดครบ
ขอแบ่งก่อนตัว
ปลาสูตรไง นี่ครับปลาก็มีประมาณนี้ครับ มื้อนี้เราบ่พอปลาใหญ่เลย
หมามันก็ห่อนแห้งขาดทั่วแล้วหมามันบ่อยากเข้าป่ามันห่อนคนเขาก็ตัด
พอแต่แบบปลาแบบชนิดใหญ่อยู่แต่มันบ่ทันใหญ่
ก็นอนนี่มันก็เล่น
ปลาใหญ่ส่ำนี้บ่
เออเอาไปละ
อะ
เอาเลย
เออ
อีกขั้นไอ้อัด
ไม่ใช่เขาทัดคลิปที่สิดอกไม่ได้อันนี้เท่าไรดอกไม่ได้เคยขายดอกป่ามันต้องบ่ต้องขายมันต้องเอาขาย
เจ้าถ้าเบิ่งเด้อ
บ่ได้หาไปขายหรอกครับพี่น้องจำแต่ได้กินแหละตามที่พี่น้องเห็นซุเทื่อแหละครับ
เจ้าถ้าเบิ่งว่ามันสิเที่ยงกับบ้ามืดบ่
เราบ่เคยได้หลายพอเทื่อ ได้แค่ส่ำกิน
เพราะว่าตั้งแต่แหกับด้ามมันก็เที่ยงกับบ้ามืดอยู่เลย
ถ้าเบิ่งครับรอรอเบิ่งตอนเพิ่นปั้นเสร็จนะครับเด้อสิได้หลายปานใด ตอนนี้เหลือแต่ปลาน้อย
ทำนี่ละพอดีพองาม หลายหลายเศรษฐกิจพอเพียงประยุทธ์ละวาอยู่นี่ หาขายให้ไผ
เริ่มเป็นกองแล้วพี่น้องเริ่มหลายแล้ว
ว้ายไปเจอเสาเนี่ยสองเทียบเด้อมันปากสะบัด
โอ้ยบ้านตาย
จะเรียกก็สมมติอะไรก็คิดเห็นกินก่อน ก็ผู้ก้างล่างก่อนผู้เฮ็ดกิน
กัดปากปรากฏ
รอบสอง
มัน
ผู้มั่งขา
อู้เขียวแบบด้วยกันเลย
มั่งแล้วรอบสองก็
เขียวแบบด้วยกันกับปลาขาวครับปรากฏ
คนที่เขา
เงียงมันยังดีอยู่เลย
ยังหาหกตัว
ผมอยากให้เบิ่งเงียงครับเงียงมีหดอันนี้นำเป็นใบเลื่อย โอ้กล่องเนี่ยบ่เห็น นี่ครับกันได้ปักคนเราออกบ่ได้เลย
เชิญ
มันเป็นใบเลื่อยครับ
เอาตัวไหนก็เอาเหมือนกันแหละ
นี่เป็นใบเลื่อย
ไอ้ลามือเจ้าเรื่องบันไปเห็นน้ำเจ้า
ไงสำ สองขอนิ้วกลัว
เอามือโหลดมันเลยว่าพวกมัน
อ่ะมันสิหยิบปะปะเหรอ
เบิ่งเอาแทงเอาเตียงกันเนาะ
นี่
วัดป้าเขาบ่ลงไว้เลย
ใส่จานไปแล้วไปกินไปในทางเลย
<laughs> เข่าเดี๋ยวใส่หน้ากับเข่าแล้ววะ
เอาเบิดแล้ว
เอาเห็ดสม
<laughs>
ไปส่งมันก็ไปโคตรจะแล้วก็ ทอด
อืม
ปลารุ่นนี้
ไปใส่ไห
ห่วยจังหันจังเพี้ยนในวัดหนึ่ง
เออพอดี
ขันเห็นขันเห็นป้าเขาก็ว่าของท่านลูกจิตหมดเลย
ของข้าจะสีปั๊บเบี้ยเบิดสาดเนาะ
พ่อพ่ออะไรหรอก
อ๋อโอ้ยปักเนาะ
อิหยังไปยังปากไอ้แย่งวะ
ปลากาเนาะ
มีมีปากขะแยงอยู่ในนั้นเออ
ปลาขยัง
ครับเมนูต้มปลาครับกับเมนูป่นครับ
เมนูป้าเลยเนี่ย
เออเมนูปลาที่ที่เอามาได้ครับงั้นเลยครับกินน้องกินเขาวครับ
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง ได้ขึ้นมาก็เฮ็ดกินในฟังหวยเลยล่ะ
อืม
มันจึงแซ่บ
มันจังแซ่บ
สดสด
แซ่บเป็นแซ่บ
แซ่บเป็นแซ่บเพิ่นว่าตัว
ผักกับผักหวย
ปากกับปากหัว
ปลาปลาหวย
น้ำยาน้ำยาห่วย
แม่ก็เฮ็ดกิน
มันก็มีแอลกอฮอล์ล้างท้องล้างหยังนำ
ผู้เพิ่นได้น้ำยาเลี้ยงหากก็สิแค่ไหนอยู่ กันคู่บอกคู่บิดด้วยกัน กันแม่นว่า มีหอมดีๆใส่แน่ก็เสียนี่อยู่ดอกมันมื้อนี้ผัดจะได้ยังหอมจังในอยู่ในถุงผัดเน่าวง
ไปแล้วเว้ยจังเฮาก็เก็บงานอยู่ได้เลยเว้ย
เกี่ยวมากคุ้ยก็บอกที่อยู่หอมแข็ง
หอมหอมแข็งมาก
นี่แกไป
ก็กรรมการบังออกมันบ่จะกัน
ฮะ
บัวบังออกไปกัน โอ้มันไปกันอยู่นั่น
เป็นตาอยู่
มีหอนแหมีหอนทางแล้วเดี๋ยวมันออก
ไปกัดแล้วแล้วไปกัดพ่วมเหยาะเขา ใส่เพิ่นวานผู้เดียวเพิ่นของข่อยอย่างในเหยาะวานแหก้มเหยาะเขาพ้นแหเขาจะให้ ข่อยพ้นแหแล้วเขาปูด่าง
ปลาไทยขม สดกินเด้อปลาไทยยังเต็มหม้อเลยเด้
ครับเต็มอยู่เว้ย ก็บอกพักได้หมด
นี่ที่เขาเขาสี่วันน้องมองน้องจิ๊ก พวกเขาสารเฮ็ดอ้ำขาย
เราหลำจะบิน
ฮะ
เฮ็ดที่น้องมองน้องจิ๊กเขาขาย
มันอ่อมผ้าเลยเหรอ
เจ้าอันใด
สั่งบัตรลงจริง
เจ้าออมผ้าบ่
มีหอนแนมเลย
เออ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆกินค่อยๆกิน
ค่อยๆเออ
มันมันจังดึงออกออกง่าย
ค่อยๆกินเลยค่อยๆกิน
มีแต่คนบอกบ่บ่บ่เห็นเฮียนหมอเฮ็ด น้องมองน้องจีนี่เฮ็ดอยู่ซุ่มใด
ตามเฮียนหมอที่มีกันเลยตัว
หนุกถูกทุกวัน ก็มันจะฟังดี
มองเขาประเทศมองสองสองสั้นมองสองหนา บ้านนั้นเขาประเทศ
น้ำอุ่นๆกำลังผสมล่ะ น้ำอุ่นล่ะ
ตอนมันนี้สุดแต่น้ำมันหลาย น้ำหลายจ้ะตอนหลายอือ
ตอนยังหลาย
ให้หมออ่อนมาซื้อมาแหมันจะหวานแตกดิมันก็หมานดิ